แล้ว
เออ
เรียนการ
เออเรื่องรายการเอาออกไปแล้วลูกออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ไหนลูกคนนี้เพิ่งตื่นนะคะคนนี้ ออกอ่ะไหนออกให้ เออ คนนี้เพิ่งตื่นค่ะฮึด เอ้ยออกได้ไหมลูก เอาดูดึงดึงดึงกับยายดึงกับยายนะโอ้ ดึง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 ตึ้งเอาดึงดึงดึง ดึง ตึ้ง เอาดึงดึงตึ้ง เอาดึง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 ตึ้ง ตึ้ง ดึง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  ตึ้ง อืม ไหน อ้าวจะได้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 อ้าว ว่าเหรอลูกอ่ะจะได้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 อ้าว จะได้จะได้จะได้อ้าว ชึบชึบชึบคนนี้ท่องกอไก่ อาราบิกกอไก่ เอ บี ซี ตั้งแต่เช้าแต่ตีสามนะคะ อีกคนนึง เออหาไว้ค่ะ
ป้าป้า
ปากก็เลย
กอดกันบ่ได้อาปากอย่างเดียว
อืมอาปาก อาปาก
มันขาดมันหลุดไปใช่ไหม
มันขาดมันหลุด
ทำไมมันหลุดล่ะ
อืม ขายของซื้อของซื้อของให้ย่ามาซื้อของหน่อย ย่าซื้อของเนี่ย ย่าซื้อของหน่อย
เอาใส่ไม่ได้ย่าใส่ไม่เป็น
จะขายของ
ทิ้งไปแล้ว
ย่า
อ้าว อ้าวนี่อะไรนี่อะไรโอ้ยโยนลงมาทำไมโทรศัพท์ยายบีนี่ ขอไปทำไมอันนี้ขออันนี้ใช่ไหม อ่ะ
ปักหมุด
อันนี้จะขออะไร
หมายเลขบัญชีนะคะเพราะว่า จะได้ทำบุญด้วยกันนะคะพี่น้อง วันที่สามสิบมกธันวา
ขออะไร
ผ้าป่าโรงเรียนบ้านห้วยเตย
นี่เหรอ
เพชรพลอยจะเป็นคนออกงานให้พ่อกับแม่นะคะ หนูจะทำงานเออ เออ เออแปดแปด
เดี๋ยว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 
แปดแปด บอกทักที เออ
อย่าด่า มาทางนี้มาทางนี้ย่าปวดขานะ
ขอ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  อ่ะย่าอยู่ตรงนั้นอ่ะขายของ แปดแปดย่าย่าเขาซื้อของแปดแปดอืมแปดแปด เออขอบคุณหรือยังอ่ะลูกขอบคุณค่าก่อน เออ ขอบคุณค่ะ เออ
ได้ใครติดหน้าย่านี่ ใครมาติดพี่พลอยหรือใคร
อะไรลูก
มีมีมี
โอ้ผีเหรอลูกผี ผีไฟ
เอามาแกะออกให้หน่อย
ผีไฟ
แกะออกให้ย่าหน่อยเร็ว
ผีไฟ
พี่เพชรมาออกให้ย่าหน่อยเร็ว ไม่มีใครมาออกให้เลย
ไปออกให้ย่าหน่อย
หาเรียน
เฮ้ย เฮ้ยเจ้ากะจี
เรื่องจะเดือดไง
เออ เออ เออเออ ขอขอขออะไรอ่ะลูก ขออะไรลูก
แค่แปดสิ
ขอแปด ให้ขอแปด
อันนี้ยังให้ด้วยนี่ เอาไหมเอากี่แปด แปดพอยัง
ถูกหวยกะน้อง
ขอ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  ไหนไหนอันนั้นนั่นแปดไหนเอามาเอามา
มาซูนโทรศัพท์ไป
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปด
มันไปออกของออมสินโอเค
มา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 
<laughs>
ขอขอขอ
ขอขอโชคดีขอบคุณนะคะ
กัน ขอขอ
อยู่กับน้อง
พี่
ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ แม่หนูมาหายังคะ <laughs> คุณแม่ยังไม่มาเลยมีแต่คุณพ่อ อีพ่อลงมาเล่นน้ำมิหลาแล้วตีสามหุ่นขึ้นไปนอนแล้ว
จ้า โอ้เก่งจังเลย เอามาจากไหนนี่ ทำไมไม่ขอ
อืมลืมขอเหรอลูกเอาไปให้ยาย่าใหม่ ขอย่าก่อนเร็ว
ขอยัง ยังไม่ขอย่าเลย
ไปขอย่าเร็ว
พูดก่อนแล้วขอ
เอาว่ามาแปดจะก็ว่าแปด
แปดแปด
ผมก็ไว้เปิด
แปดอะไรลูก
โอ้โอ้โอ้
เปียเปียเปียจัง
กูเสียเงินย้อนแปดเป็นพันสองพันละเด้อ
งวดเขามาซื้อสิออกซะละเนาะ
ย้อนแปดนี่ดิ
ออกไป
ย่าเนาะ ซื้อไว้ทุกงวดเลย
ขอก่อน
มันจ้า
จ้า
ออกไหมแปดงวดนี้ออกไหมแปดอ่ะ ฮะ
สวัสดีค่ะ
กด กด ไปบอกบอกมาแปด
อ่าอ่าอ่า
ไปก็สิ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
แปด
เราไปใช้กับงูมาแปดคือเก้านี่แหละ มันก็มาขี่รถ
เดี๋ยว ออกเลย
ออกมันออกเงินโอ้ออกอันเลขอันนั้นไม่ห้าน้อยเลข
โอ้ย โอ้โน่นอย่าทำนะลูกเพชร
สามตัวเลยไหม
เพชรอย่าทำลูก
หกสะหกแปดสามไหม
นี่เพชรเพชรให้ให้พี่ไปเล่นให้พี่ไปเล่นหนูอย่าไปแกล้งเขา
แปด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 โอ้ก็แปด
โน่นโน่ มานี่มานี่มานี่มาเล่นกับยาย
จ้า
เออเขากำลังขายของอยู่นั่นน่ะราคาแปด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 อยู่นั่น
แปด
อ่า
ก็แปด
เอ
ก็แปด
อ
ไป
ติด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 
เอาเหรอลูกออก
ก็ก็แปดตัวอะไรก่อน
เออ โอ้ขอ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 แปดขอแปดเอาไปไปไป เฮ้ยเนาะ
แล้วก็
เอาขอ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 โอ้ให้ให้
จะฟังไปกัน
จะตังโอ้ขอตังเออขอตังเอาพูด
พี พีพี
พูดตังไปแล้ว
พีพี
ไหนอะลูก
พีว
เออไปแล้วเหรอ
ไป
ไปแล้ว
พีเม
อือไปแล้ว
เขาไปพี
พ่อพูดถึงมาจังคอยเบาเนาะ
มาว่าขอ
เออ
แปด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 
เออแปดแปดย่า
ว่า
บ๊ายบา
ว่า
ย เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แปดแปดแปด
คุณย่ามานอนด้วยค่ะ
ป้าป้า
คุณย่ามาหาหมอ คุณย่ามารับปริญญาหลานเมื่อวานนี้
บอย เจ้าเลย
มาตั้งแต่บ่ายสาม อะไรนะลูกหนูไปขายของเดี๋ยวหนูไปขายให้ย่าไป หนูไปขายให้ย่าเด้อน้องเพชรขายเด้อลูกเด้อเออ
ป้าป้า
อืม
สาม
อืม
เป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 
เออโอ้ยฟังเอาเด้อ
เป
เราก็จะเข้า
พี่น้องเด้อ
โอ้
ของมันนี้
โหอะไรเลยอากาแบ
เออกำลังบอกเป็นสิล่ะ
เปเปเปตามมา
อืมอืมอืม
ก็เป อะไร
ขอบคุณค่ะ